นะอยากเนี่ยผมได้ประสบการณ์เยอะนะคุยกับบางดีนนะครับบางดีนนะครับ ซื้อปลาชุดแรกเข้าบ้านเนี่ย เมียกับแม่ไม่ว่าเหรอครับ
บนเลยแหละเพราะ
<laughs> บ่นเลยซื้อมาเท่าไหร่ครับชุดนั้น
ประมาณเจ็ดสิบตัว
เจ็ดสิบตัวอ่ะซื้อปลาทีละเจ็ดสิบ
แสนกว่า มันใช่ซื้อทีเดียวครับผมซื้อคือประมูลทุกคนเห็นตัวไหนก็ซื้อแล้วแพงแค่ไหนผมก็ซื้อ
อ่ะ อ๋อ เออเออ อ่ะเงินออกอย่างเดียวไม่มีเงินเข้าเลย
ใช่ ใช่ครับซื้อมาเลี้ยงอยู่ประมาณได้
เอาถ้าทางทางทางบ้านทางบ้านว่าไงครับ
สองสามเดือนโอ้โหมีแต่คนบ่น
บ่นว่าไงผม <laughs>
จะซื้อทำอะไรเยอะแยะ
อ้าว
แต่พอเวลาทำรูปชุดแรกออกมาขายได้
อืม
ไม่ไม่บ่นแล้วเลิก
คือตอบคำถามเขาด้วยผลงานนะครับ ที่เราทำได้นะคือตอบคำถามที่ไม่ต้องเถียงยิ้มอย่างเดียวเอาผลงานเขาให้เขาเห็นนะนั่นครับ
ใช่ครับ ใช่
น้องๆเพื่อนๆนะครับเนาะ
ไอ้น่าชอบของกูบอก
อ่าอย่างนั้นแหละ ทุกคนผ่านจุดนี้มาหมดนะครับ คนเลี้ยงปลานะครับกว่าจะทำเป็นฟาร์มกว่าจะทำขายปลาได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะหลังบ้านคนข้างเคียงเนี่ยเขาจะบน
ใช่ นั่นแหละที่บอกว่าเรือตะแฉข้างโรงไม้ที่ว่าผมเขายังมีประวัติกับเขาอยู่
อืม อ่านะบางดีนก็มีแรงบันดาลใจนะครับ จากคนรอบข้างจากอะไรเขาดูถูกไว้ใช่ไหมครับ
เขาเขาว่า
ซื้อมาทำไม
บ้าหรือเปล่าเนี่ยนั่งอยู่สบาย
<laughs> นะครับ เอาชนะเขาด้วยผลงานนะครับ ความตั้งใจของเราเพื่อนๆอย่าท้อนะครับขอมีแรงแล้วเรามองเห็นนะครับ ว่าปลายทางเราอยู่ตรงจุดไหน อย่างน้อยเราก็ได้ทำเนาะชีวิตหนึ่งเราก็ได้ทำดีกว่าเราไม่กล้าทำอะไร
ใช่ใช่ ถึงไม่สำเร็จ ถึงไม่สำเร็จผมก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ไปเดือดร้อนเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
เออ อ่าถูกต้องนะ
เราทำของเรา
นะครับ เดินทางผ่านเวลาชีวิตมันก็ต้องมีนะบาดแผลรอยยิ้มนะครับ ความดูถูกและความความสำเร็จอยู่ที่เราตัวเราทั้งนั้นแหละครับว่าเราจะสร้างอะไรให้ให้นะครับ นะข้อคิดดีๆ ผมพี่โอชอบมาอย่างนี้ฟังเรื่องราวชีวิตของเขาสนใจมากกว่าตัวปลาครับ <laughs> ตัวปลานี่หาเมื่อไหร่ก็หาได้ครับเนาะมันมีมากมายเรื่อยๆใหม่ๆแต่เพื่อนดีๆความรู้ดีๆเขาเรียนรู้จากชีวิตของเขานะครับ เราก็มาเรียนรู้ต่อเขาอีกทีหนึ่งนะครับพี่โอก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทั่วประเทศอีกผมพี่โอก็ทำคลิปไว้ให้เขาดูไว้ยามดูไก่ไปเท่า เปิดให้ลูกหลานดูอยากรู้จักบางดินเหรอไม่ต้องเล่าครับร้อยคนเล่าร้อยรอบนี่ไปเปิด YouTube เอาไปเปิดคลิปดูอ่ะนะรู้จักตัวตนมันได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับข้อคิดดีๆจากบางดินนะครับผมขอบคุณมากครับ